วันนี้เป็นไงบ้างงานยากงานง่ายครับผม
ก็ มันอืดอืดนิดนึงครับ แต่ว่าก็แต่เราซ้อมมาตลอดซ้อมมาตลอด
คู่ชกมาเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้เขาก็มาดีนะครับ แต่ว่าเขามาพลาดโดนของเราก่อน
ก้านคอปลายคางอย่างนี้
น่าจะก้านคอครับ
เนี่ยจีเท่าไหร่จากสจทีมงาน
ก็แต่สจสามหมื่นครับ แล้วก็พี่โอ๊ตอภิชาติอีกหนึ่งหมื่น
โอ้สี่หมื่นบาทรวมค่าตัวเกือบห้าห้าหกหมื่นนะ
ไปสี่หมื่น ครับ
แล้ววันนี้พิกัดนี้เป็นไงบ้างครับผม
พิกัดนี้ก็เพิ่งเคยต่อยไฟต์แรก ไฟต์แรกเหมือนกัน
ก็ต้องปล่อยใหญ่ๆก่อนแล้วก็ค่อยลดลงมาเรื่อยๆในร่างกายเนาะ
ครับไอ
เก่งๆเราลดเท่าไหร่ครับผม
พันละสามสิบ
ร้อยสามสิบวันนี้ลดเท่าไหร่
ร้อยสามเอ็ด
ปอนด์เดียวเนาะ
ครับ แต่มันก็มีผลเหมือนกันครับตอนนี้ มันเราดูอื่นๆไป
เออดูนะครับผม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
เพิ่งแจ้งเกิดครับแพ้มาสามไฟต์ครับ
แจ้งเกิด
ไปแพ้แถวนู้นนนทบุรีไปทางนู้นเนาะ
ใช่ครับ
น้องชายทำสำเร็จอยากจะขอบคุณใครบ้างเอาไฟนี้ครับผม
แพ้ ก็ขอบคุณสจต้องปาจีนแล้วก็พี่เจี๊ยบพี่มีแน่แล้วก็น้าอันสุขุมมิตรแล้วก็เทรนเนอร์ครับอาจารย์อันซีโอแล้วก็อาจารย์แดง และผู้ที่อยู่เบื้องหลังของผมครับ
คิดไหมว่าอยากเจอใครไฟต่อไป
ผมแล้วแต่แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับเพราะตอนนี้กำลัง
สุดท้ายนี้ฝาก
กลับมา
เอฟ ซี ทางบ้านที่ดูเราเชียร์เราหน้าทีวีนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ครับชาติทวีครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมนี่ก็หลังเกมยกที่สามที่น้องน้องคู่เอกวันนี้นะครับ
ครับ